สวัสดีครับ ผมจะพามาชมวันนี้จะพามาชมสวนไอ สวนอ้อยสุพรรณห้าศูนย์กับ ข่า ข่าข่าแดงครับข่าแดงใหญ่ กินนอ ที่นำมาจาก เพชรบูรณ์นะครับ ของสวนคุณลุงขวัญครับ ที่อยู่แหลมฉบังครับ แหลมฉบัง ที่อยู่แหลมฉบังเรานี้ครับ ลุงครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ลุงไอ้ลุงจะรดน้ำทุกเช้าเลยเหรอครับ ใช่ไหม
เช้าเย็นครับ
เช้าเย็น
ครับผม
ส่วนนี้มีอ้อยสุพรรณห้าศูนย์กับ ข่า ใช่ไหมครับลุง
อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ข่าและก็กะเพราครับ
อ อ๋อแล้วไอ้ ได้ยินข่าวว่าลุงเคยทำงานโรงงานใช่ไหมแต่ก่อนที่จะมาทำสวน
ครับทำโรงงานทำมิตร อะไหล่รถยนต์ครับในแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีครับ
อ๋อ แล้วไอ้ รายได้มันดีไหมลุงทำไอ้ข่ากับอ้อยสุพรรณห้าศูนย์
ก็ รายได้ ดีมากเลยครับ ว่าช่วงนี้โควิดคนนิยมกินข่าเยอะครับ
อ๋อ อ๋อวันนึงได้เท่าไหร่ลุงข่า พอบอกผมได้ไหม
ก็ประมาณ สองพันห้าเลย
อ๋อได้เยอะจริงๆได้เยอะก็ทำงานโรงงานอีก
ช่วงนี้โควิดมันเยอะคนก็ต้องการกินสมุนไพรครับ
ใช่ครับลุง แล้วทำลุงทำแล้วมันมีความสุขยิ่งกว่าทำโรงงานไหมครับเนี่ย
ความสุขมีเยอะมากเลยเพราะว่ามันเป็นงานอิสระ
อ๋อครับ แล้ว
อากาศก็อากาศก็ดีกว่าที่เราทำงานโรงงานครับ
ใช่แล้วก็ใจเรารักด้วยเนาะ
ครับผม
ดูสวน ข่าของลุงนะครับ เยอะมากเลยประมาณ ลุงครับประมาณกี่ไร่ครับ
อันนี้เจ็ดไร่กว่าครับ
ข่าอย่างเดียวนะ ข่า
รวมกันหมดครับ
อ๋อรวมกันหมดประมาณเจ็ดไร่
สลับ สลับก้อนกัน
นู่นครับดู กว้างมากเลย ข่าเป็นข่าใหญ่นะครับ
นี่ขากินหน่อครับ
ข่าใหญ่กินหน่อที่เขานิยมมาก ผมลองกินแล้วอร่อยกรอบ แล้วก็ ไม่เผ็ด รสชาติดี อันนี้ตะไคร้ลุงปลูกใหม่ครับตะไคร้ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ก็มีนะครับ ใครต้องการพันธุ์อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ลุงก็มีขายครับ อ้อยสุพรรณข่าลุงขายยังไงครับลุง
ขา
ขายโลละเท่าไหร่
กิโลละสิบห้าบาทครับหน่อมันครับ
กิโลละสิบห้าบาทนะครับหน่อหน่อข่าก็มีขายนะครับ ขายหน่อกินนะครับ <laughs> ไม่ใช่เอาไปปลูก
คนก็ไปปอกนึ่งกับน้ำพริกต้มกับน้ำพริก
อ๋อคนชอบไปนึ่งปอกแล้วนึ่งกินกับน้ำพริก
ครับ
แต่วันนั้นผมกินสดมันก็อร่อยนะลุง
ครับกินสดก็อร่อย งั้นกินได้ทั้งหน่อแล้วก็ อันดอกของมันครับ
โอ้ดอกก็กินได้
ดอกยิ่งอร่อย
อืมครับ
ถ้ายิ่งโควิดนี้ถ้าเป็นดอก ก็จะสุดยอดเพราะดอกมันจะเป็นตัว
ครับครับ
แต่ว่าถ้าหน่อมันจะกรอบและหวาน
ครับผม
ออกรสชาติ เผ็ดนิดๆนะครับ
ครับ ต่อเดือนก็ได้เยอะกว่าทำงานโรงงานบ้างลุง <laughs> ดีกว่าสบายกว่า
ก็ ดีกว่าสบายกว่าไม่กดดันครับ
ใช่ไม่มีใครบังคับไม่กดดันยอดเป้า
เป็นงานอิสระแล้วต่อออเดอร์สั่งมาครับ
ใช่ ผมสุดยอดแล้วผมก็ชอบ การการทำเกษตร
มัน อากาศก็ปลอดโปร่ง
ใช่โควิดก็ไม่ต้องกลัว
กว่าอยู่ในร่ม
<laughs> อยู่สองตายาย <laughs> สองลุงกับป้า อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ครับลุงกำลังลดอยู่ ลุงยังไม่มีเวลาเอาใบมันออกครับไอ้ใบแห้งๆ ถ้าเอาใบออกแล้วมันจะสวยมาก เยอะมากครับอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ ใช่หมดนะครับเนี่ย ยาวมาก แล้วข้างถนนด้วย สวนคุณลุงอยู่ เขตหนองมะนาวครับ ใช่ไหมลุง
เขตหนองมะนาว
เขตหนองมะนาวครับ แล้วก็ สวนคุณลุงนี่ มีทั้งข่ามีทั้งมีทั้งข่ามีทั้งไอ้อ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะครับ แต่อ้อยตอนนี้ยังยังไม่ได้คั้นน้ำขายใช่ไหมลุง
คั้นทุกวันครับ
คั้นทุกวันนะครับตอนนี้ แล้วก็ พันธุ์ก็ขายใช่ไหมลุง พัน
พัน
พันอ้อย
ช่วงนี้ยังไม่ขาย
ช่วงนี้ยังไม่ขายนะครับพันอ้อยยังยังไม่ขาย วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงมากนะครับ ที่ให้ทางน้อยหน้าใหญ่มาถ่าย YouTube ในสวนครับ ขอบคุณมากครับลุง ขอบคุณครับ โอเคครับ คุณลุงจะถอนข่าให้ดูนะครับ ข่าใหญ่ ถอนอย่างนี้ครับ ข่านี้กินหน่อนะครับ
ผ่ากินหน่อจะไปสามใบหรือสี่ใบนะครับ
โอ
ก็จะกิน้ได้
ครับ สามถึงสี่ใบถอนได้เลย ข่ากินหน่อ ถอนแล้วไปปอกขายเลยลุง
ถอดได้ปอกขายครับ
อ๋อ ถอนแล้วไปปอกขาย
ลักษณะดินถ้ามันดินไม่งามดินเป็นลูกรังเราก็เอาฝุ่นไฟ เอาฝุ่นไฟมากบกบใส่
โอ้ครับ ครับผม
มันเป็นธรรมชาติมันเราไม่ต้องใช้พึ่งสารเคมี
ครับ ใช่ ส่วนนี้ไม่ใช้สารเคมีครับ ส่วนนี้ ผมมาดูหลายครั้งแล้ว แล้วก็ข่าก็น่ากินมาก ลุงครับ อันนี้จะเอานำไว้ส่งลูกค้าใช่ไหม
อันนี้ออเดอร์ลูกค้าสั่งมาครับ
อ๋อครับ ออเดอร์ลูกค้าสั่งมา อันนี้ยังไม่พอใช่ไหมลุง
อันนี้ยังไม่พอ
ยังเหลือเยอะเลยออเดอร์โอ้
ต้องยาวเยอะครับ
ครับ โอเคครับลุง